กลับมาจากมือแล้วแต่ไทย
โอ้ดนแล้วประมาณสิเกือบเดือนแล้ว
เออ ดีใจเนาะกลับบ้าน
โอ้ดีใจ
ได้ ได้พอลูกได้พ่อแม่เนาะ
แม่น
<laughs> พอลูกเมียแล้ว
ปะอ้อยจกอัน เลยละเอียด
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีตอนเช้าสองมื้อสามมื้อแล้วฝนตกบ่ได้ไปไสมื้อนี้ ต้มไก่อยู่เฮือนแต่ชวนเฮาไป กินแบ่เฮือนพี่น้อง มีแบ่อยู่สองโตวแล้วก็สิเฮ็ด ต้มไก่ให้บ่าวพิมพ์ บ่าวพิมพ์กินบ่ต้มไก่บ่าวพิมพ์
กิน
กินเนาะ กินต้มไก่กินต้มไก่ฝนตกมื้อนี้ ออกไปใส่บ่ได้แล้ว ฝนตกนะแห้งแห้งพอดีนอนคัก อยู่บ้านก็ได้อาหาร มานๆอยู่ ได้กิน กินแกงไก่แล้วก็ใส่ หมากอึ ทำอิดว่าสิต้มแบบซั่วๆแต่แม่พิมพ์เพิ่นอยากแกง แกงไก่ใส่กับ บ้านเฮาเอิ้นว่าได้นี่ปลาอินโดนี่ เดะ
ปลากระเดอะกระเดอะรี
กระเดะอรี กระเดะกระเดะแปลว่าหมาก หมากคือคือปลาไหลนี่แหละ กระเดะอรี
รีนะเลียนะ
อืมนี่ สิแกงใส่กับไก่ ไก่ก็ไก่ใหญ่อยู่พอกิน ครึ่งหนึ่งนะปิ้งครึ่งหนึ่งเขาเจ้าในสิแกง ใครแน่ เลี้ยงไก่แล้วก็กินแน่ได้ขายแน่เด้ คันถ้าเฮาดุ ไก่ก็เลี้ยงหลายโตอยู่ประมาณได้บ่สามสิบโตไก่นะ ได้เนาะ
แต่เช้า
ไก่แบบไก่น้อยแน่คันถ้าเป็นไก่ใหญ่ก็กลัวอยู่ คือสิแซ่บดอกนี่ เสียดายบ่มีหวายบ่ได้บ่ได้ไปสวน คันถ้าเฮาออกสวนดุแล้วก็ ตัดหวาย ต้มไก่ ต้มไก่แซ่บๆเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านก็ได้กินของแซ่บอยู่ป่าก็ได้กินของแซ่บ
สบายดี
กินบ่ต้มไก่พิมพ์
กิน
อยากเนาะ อยู่บ้านก็ได้กินต้มไก่อยู่ป่าก็ได้กินอาหารแบบแซ่บๆบางคนบ่เข้าใจ เวลาเราอยู่ป่า อันนี้แบบข้อยสิเว้าให้ บ่แม่นว่าอันนั้นดอกสิเว้าให้พ่อแม่พี่น้องได้รับรู้ มีอ้ายคนหนึ่งคอมเมนต์มาว่า เฮาหากินหรือว่าหาถ่ายคลิปอยู่ป่าเขาเจ้านะคอมเมนต์มา ได้หยังได้สัตว์อาหารการกินคือสิกินหมดอันนี้สิเว้าให้ฟังแบบอยู่บ้านก็ได้ หน่อไม้ต้มไก่บางคน เขาได้ขายชิ้นหมูชิ้นพานอยู่บ้าน ชิ้นงัวชิ้นควายแล้วก็แม่พิมพ์เพิ่นซื้อมากินให้ลูกกินไปชวนเฮาออกป่าได้สัตว์ ได้อาหารการกินกับหมู่กับคู่ก็กิน เนาะพิมพ์เนาะ นี่ มักถั่วบ้านเฮาเอิ้น ปลาไหลสะตองสะตอง เบิดแล้ว กินเมื่อคืนนี้ตำ ตำหน่อไม้ส้มเจียวส้ม กินแซ่บๆเด้อต้มไก่เด้อ ข้อยสิไปกินแบ่ข้อย <laughs> คั่วไก่เรียบร้อยแล้ว ให้เขาเจ้ากินข้าวอยู่เฮือน บ่าวพิมพ์แล้วก็อ้ายกัญญาอ้ายเข็มแม่พิมพ์ สามคนแล้วชวนเราไปกินแบ่อยู่พุ่นพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ ไปเบิ่งเขาเจ้าผูกแขนอยู่พุ่นเลย แบนะซองโตอยู่ได้แบนะ ลาบแบหรือว่าเพียแบ
ปะโอ้ยจอัน เกลียดเอียน ปะนะมาบาดอกตี
เผาหัวแบแบนั้นมีซองโตอยู่เด้
ไว้รอองกาดไว้รอ
ฝนตกแฮงบ่ได้ไปไส ยังอีกประมาณสองมื้อได้เข้าป่ายังผูกแขนบ่าวเบื่อยเพิ่นกลับมาแต่ไทยกับพ่อแม่เพิ่นดีใจผูกแขนแบนะสองโตแล้วก็มีหมูมีไก่นำ ตอนนี้เฮาฮอดเฮือนบ่าวเบื่อยแล้ว
สบายดีพี่น้อง
ไม่ได้ซองนะ
ซอง บาวเบอร์คนทำมาหากินพี่น้อง
โอเคอยู่กลับมาจากมื้อแล้วแต่ไทย
โอ้ดนแล้วประมาณ จะเกือบเดือนแล้ว
เออดีใจเนาะกลับบ้าน
โอ้ดีใจ
ได้ ได้พอลูกได้พ่อแม่เนาะ
แม่น
<laughs> พอลูกเมียแล้ว
แม่น
เฮ็ดหยังมื้อนี้ผูกแขนบ่
ผูกแขน
มีหยังแน่กิน
อันน่ะแบ่สองโตแล้วก็ ทั้งไก่ไก่เบิดเมื่อวานนี้แล้วเขากินฮะ
หมูเด้
หมูอันตัวหนึ่ง
บอกได้แน่บอกได้บ่ เอฟ ซี ทางฝั่งไทย <laughs> บอกเลยบ่ยัง
ยังยังบ่ทันบอก
เออ มาเด้อพี่น้องอยู่เฮือนบ่าวเบื่อย
มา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 พี่น้อง
ก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้เพิ่นแน่ซองบ่าวเบื่อยคนทำมากิน
แม่น
และเพิ่นกลับมาแต่ไทยและพ่อแม่เพิ่นดีใจนึงมาแบบคนอยู่บ้านเฮาเคยผูกแขนแล้วก็กิน แบ่กินแบบนี้นะบางคนเขาเจ้าได้เงินเขากินงัวเนาะ
แม่ แม่น
แล้วกินควายอะไรส่วนเฮาบ่มีเงินแล้วก็กิน
กินแบ่
แบ่ไปก่อนแล้วก็ได้เงินมาได้กินงัวกินควายอีก <laughs> อืม
แม่น เอา
ประมาณระยับ เกี่ยวกับแฟน
ดีดีใจบ่ลูกชายกลับมาแต่ไทยบ่ดีใจบ่
เด้
พ่อแม่เพิ่นต้อนรับแล้วก็ผูกแขนดีใจเนาะ
ไปเด้
อืม อ๋อ งามแท้งามแท้สาวน้อยสาวน้อย ดีใจบ่พอกลับมาแต่ไทยบ่คนนี้
ไปไปดีใจไป
<laughs> เมียของอาเบยพี่น้องแล้วมื้อนี้ หลายคู่หลายคนมาผูกแขนอยู่เฮือนเขาเจ้า อืม ดีใจบ่ผัวกลับมา
ดีใจ
<laughs> มื้อใดสิเอาผัวน่ะ <laughs> ยังโสดเด้อพี่น้อง ใช่ไหมอืม
ตอนนี้ยังยงนวดเหรอ
Đây là lấy xin lỗi hết rồi xin lỗi cái nhà là một nhỏ mà là cái là con ai chú ai mà chưa hay ăn là con chỗ nặng chúng này lao
ทาง
xin lỗi cho
ไม่ใช่แต่จ้า
cái chưa lòng là
ถ่ายไกลๆเอา
xin lỗi là
เวลาถ่ายติด ขี้ข้านแก่เรื่องนะเรื่องป้าช่วงนี้ซองเฮานะมีแต่เรื่องเมื่อวานนี้ก็แก้เรื่องยากอะไรแหละก็เฮาถ่ายไกลๆมาพี่น้อง ก็หลายคู่หลายคนอยู่ <laughs> มาเด้อมาเด้อไผว่างก็มากินแบ่แบ่ซองโต ได้หลายเนาะเงินบาทเนาะ
บ่หลายนี่นี่สองพัน สองพันแล้วก็เจ็ดร้อยนี่สามพันนั่น เพิ่มจากมือ ดีใจนี่ ครั้งแรกในชีวิตจับเงินบาทได้พี่น้อง
อืมกลับมาแต่ไทยก็ได้เงินบาทโลด
แม่
ยังแต่เฮาและใส่เงินกีบ คอนี่นะกูว่าสองใบสามใบนี่
อีกบ่โดนอีกบ่โดนสิให้ดอก อีกบ่โดนแล้ว
กำลังตกแต่งอยู่
มามาไง
แก้วแก้วเพียแล้วก็กินชิ้นแบนี่
อันนี้đó ก็หลับ มันพวกมวยโบพวกโบกัน ก็จะอยู่เนี่ย
เรียกมันนำแม่ โยมเลยเจอตรง
ดูเลยจ้าเนาะ
Tiêu teman lagi lah teman her. Ơi, phong này luôn.
เลยเลย มามาเลย
เตียวแต่ก่อนเตียวจีนนะเตียว อมก มันเตียวคอสั่ง
Đây, bật xe bên này bố em không?
อ๋อ
Ao, ta bưng su. Anh đàm tổng thua thằng. เขาเก็บในเจตีอุตส่าห์เลยเอา อยู่สุบัวไหนมาคือบัว
ไปเลยพี่พันเด ไปเลย ตอนนั้นแหละ
สบายดีเอ้า
ไปตาเนี่ยแม่กูให้ บอยยูดูประชาย่องย่องก็เบิ่ง
คือลองมาเลย มียังมีแต่เท่านี้ได้พี่น้อง มีแต่แล้วก็ไก่ มีเงิน สิบพันกีบ
Tiêu nong để được thầu tôi nó har tiêu này
ไม่ได้เตียว
Nhớ chưa cái khám chưa cái
ờ tôi nó har tiêu này
อะไรไว้รอ
tôi nó har tiêu này
ทางผูกแขนเรียบร้อยแล้วกินข้าวพี่น้องกำลังผูกแขนแล้ว มาเด้อมาเด้อมาผูกแขนเราเอาเบื่อเพิ่นกลับมาแต่ไทย และพ่อแม่เพิ่นดีใจ
ได้มาเสียใจใจไกลกว่าเด้อ
ชิมเบิ่งชิมเบิ่งแซ่บบ่
แซ่บ
เอาเบิ่งลองเบิ่งจักบาทนี่
ไปดิละวันที่เดียว
อย่ารออย่า
แซ่บหลายแซ่บหลาย
เอาเบิ่งคักอยู่
ใจเลยมันไหนฮาร์ตี
โอ้เดินเกี่ยวฟ้าโดน
อันไหนฮาร์เตียว
แก้มเราไปซะ
ฮะ
แก้มเรา
เอามาตัดไป
แซ่บ
แซ่บเลย มาคันเจ้าเจ้าเบี้ยบ่
มาปล่อย
อันนี้แซ่บแห้งเนาะ เก่ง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 พอครัวนี่
นี่แหละครับพี่น้อง คนไทยบ้านลาว
แซ่บหลายแซ่บหลาย
คนสุบหลานอย่างนี้แหละ
แต่ว่ากับหมดแล้วเออหมดแล้ว
ไปทำงานอยู่ไทยจักปีก็
สิบสามเดือน
โอ้ประมาณปีปลายเนาะ
อือฮึ
ที่ว่าเวทบัตรบรมโยกี อาจารย์บางแน่งานยังแน่
แม่นเพิ่นก็กลับมาแต่ไทยอยู่ ไปเฮ็ดงานอยู่พุ่น
งานงาน
สมพอดอกแซ่บนี่ มาแต่ไทยแล้วเฮ็ดกินนี่ ต้มกระดูกแบแบนั้นซองโตอยู่ ลายอยู่ ลายพอสมควรพอได้กิน กำลังผูกแขนแล้ว ญาติญาติกันผูกแขน
เงินบาท แกนเงินบาท เออจับพันดี
ลวน
ไปเละแล้วไปเจอ
แบ่งให้เด็กน้อยให้กินก่อนเลย
อืม ผู้ชายกินตำลังเนาะ
นั่นแหละ
คิดว่า ผู้ใหญ่กินก่อนเด็กน้อยกินตำลัง
บ่เด็กน้อยเขาเลี้ยงสัตว์
เออเลี้ยงงัวเนาะเพิ่นเว้าถึกเด้ ให้เด็กน้อยกินข้าวไปก่อนแล้วเขาเจ้าเนาะเลี้ยงงัวชุนเฮาน่ะกินตำลังได้เนาะ
นั่นแหละ
บัดเบียร์เหล้าเด้เฮากินก่อนเนาะ
เฮากินก่อนนั่นแหละเด็กน้อยบ่ให้กินเหล้าเบียร์
พุ่นสิแบ่งให้แบบเขาเจ้ากินข้าวแล้วสิเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ทางนี้ก็ยังบ่ทันได้แล้วอยู่ กำลังย้ายอาหารการกินแล้ว สิแบ่งอาหาร แบ่งหรือว่าตัก
ดูเจอไปเลยนะ
เคยแล้วดู
ดูเจ
อย่างเจอ
เจอแบะแบะให้กี่ไฟหำแบะวีให้หำมาในไปนูมวยเคยมวยหำชื่อหำ
ได้ได้
เอาเนี่ยกาละเลยตัว
โอเคเหรอ
เรื่อยๆเรื่อยๆเลิกเจียหายแก่
จักโตแล้วได้หมูป่าปีนี้
ได้มีแต่เจ็ด
โต
โต
หมูป่าถึกแห้วบ่คือได้ลายเนี่ย
ถึกแห้ว
นายพรานหมูไผเห็นคลิปครั้งแรกของเบาเดือนเพิ่นได้หมูและปีนี้เพิ่นได้ลายอยู่ ลาบแล้วก็ ต้มกระดูก กินลาบแบเรียบร้อยแล้วกินอิ่มอยู่ต้องขอขอบใจ พ่อบ่าวเบื้อยเพิ่นกลับมาแต่ประเทศไทยไปเฮ็ดงานอยู่พุ่นก็ มื้อนี้เพิ่นได้ผูกผูกแขนผูกแขนแล้วก็หลายๆคู่หลายคนพ่อแม่เพิ่นดีใจ เพิ่นได้เงินก็พอได้ใช้อยู่ประเทศไทยกับอยู่ลาวมันต่างกันเฮ็ดงานอยู่ลาวเดือนหนึ่งแปดแสนล้านปลายเงินเดือนเขาเจ้าแต่อยู่พุ่นน่ะเงินเดือนก็พอใช้อยู่ แปดพัน บางทีหมื่นหนึ่งหมื่นปลายแล้วถ้าเฮาเป็นไปได้ก็อยากไปอยู่ประเทศไทยหรือไปเที่ยวหรือว่าไปเฮ็ดงานอยู่บ้านเฮาคือเว้านั่นแหละเบาเดือนไปนอนป่าแต่ละมื้อหาอยู่หากินแบบนี้ก็บ่แม่นว่าบ่ได้ก็ได้เงินเดือน บางที เจ็ดแปด แสน แต่อาหารการกินน่ะคุมอาหารการกินแต่เรื่องเงินเรื่องคำก็บ่ได้โอเคพี่น้องก่อนอื่นหมดต้องขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามและรับชมโอกาสหน้าพบใหม่